สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คมข้าม Mister K วันนี้ครับ กาชาฉลองครบรอบ หก ปีครับ ของเกม One Piece Treasure Cruise ครับ ได้มาแล้วครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบเนาะ ก็เกม One Piece Treasure Cruise ครับ อยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับ อยู่กันมาตั้ง หก ปีแล้วเนี่ย ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็จะ เจ็ด ปีแล้วเนาะ ก็เป็นเกมที่เปิดกันมาอย่างยาวนานนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้มาได้ประมาณ สี่ ปีแล้วมั้งในเซิร์ฟเวอร์ global นะ ในเซิร์ฟเวอร์ global ผมเล่นมาได้ประมาณ สี่ ปีนะครับ ส่วนในเซิร์ฟเวอร์ไทยที่ปิดไปแล้วก็เล่นตั้งแต่แรกๆ แล้วก็เล่นจนเซิร์ฟเวอร์ปิดกันไปนะครับ ก็เป็นเกมที่อยู่กันมาอย่างยาวนานครับ หก ปีแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าเกมเนี้ยอยู่ได้เป็น สิบ สิบ ปีนะครับ ขอให้อยู่ถึง สิบ ปีเนาะ เนาะ <laughs> มาเปิดกาชาครับ กาชา หก ปี ก็มีกาชาฟรีนะครับ กาชาฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็กาชาเสียเพชรเนาะ อ่า แล้วตอนนี้ครับ ตอนนี้ อ่า แต้ม แต้มของกาชานั้น เบสครับ เบสเขาได้ลดราคาครับ เหลือแค่ราคา ห้าสิบ แต้มเท่านั้น ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อเอาเนาะ ราคาแค่ ห้าสิบ แต้มเท่านั้นนะครับ ลดราคาอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบเลย ก็ถ้าอยากได้ตอนไหนก็ซื้อเอาเนาะ ซึ่งตอนนี้เบสนั้นสามารถอัปเกรดขึ้นเป็นร่าง หก ดาวบวกได้แล้วนะครับ มาเปิดกาชากัน ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นนะครับ เพราะผมไม่ได้เปิดกาชาเกม อ่า ของเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ global ของผมเล่นเนี่ย นานแล้วเนาะ มา อืม ตั้งสมาธิ อืม มากาชาฟรี กาชาฟรีครับ เป็นกาชา rate ปกติทั่วไปนะครับ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะออกเป็นลูฟี่ and ซันจิด้วยนะ เรามีลุ้นครับ ผมมั่นใจมา กาชาฟรีเนี่ยมา ใบแดงต้องมา สักใบก็ดีนะ กาชาฟรี มาครับ กาชาฟรี แดง แดง ใบหนึ่ง ใบหนึ่ง แดง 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 <laughs> กาชาฟรีอะเนาะ คุมะ บักกี้ ทาชิงิจัง อีวานครอป เอส เกากึก อ่า อินิจิ โอ้ บากี้ครับ วันฮาโลวีนครับ โอเค อันนี้แจ่มครับ ผมยังไม่มีเนาะ ตัวละครวันฮาโลวีน ห้าดาว เย่ ตัวละครใหม่มาแล้ว ตัวแรก บากี้ จำชื่อไม่ได้ฮะตัวละครของภาคอาของแกรนเตโซโลอ่ะ ชิลิว แล้วก็สิบ เลจูครับวันฮาโลวีนนะครับแล้วก็สิบเอ็ด S S S อะไรวะเนี่ยเริ่มต้นมาก็ S สองตัวเลยแล้วก็เป็น S ที่ค่อนข้างจะเก่ากึกนะครับ ดู number สิ number เจ็ดสี่เก่ากึก โอเคไม่เป็นไรมันแค่กาชาฟรีเนาะ อย่างน้อยๆก็ได้บาร์กี้ใหม่มาหนึ่งตัวแหละ บาร์กี้ ต่อไปกาชาเสียเพชรนะครับซึ่งผมมีอยู่สองร้อยแปดสิบเพชร สองร้อยแปดสิบเพชรเหรออืม ผมอยากจะเปิดสักประมาณแค่สี่ครั้ง นะ อยากจะเปิดประมาณสี่ครั้งนะครับ ขอดูหน้าตาหน่อยสิให้มันชื่นใจหน่อยเวลาได้มาจะได้แบบเฮได้ถูกตัวเนาะ <laughs> มา นี่ครับ ซันจิ and ลูฟี่ครับตัวละครหกดาวใหม่ที่ค่อนข้างจะ เก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเลย ซึ่งถ้าเอ่อตอนนี้ไม่มีโรเจอร์เนี่ยไอ้เจ้าหมอนี่จะเก่งโคตรๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ดันมีโรเจอร์มาไงไอ้เจ้าคู่คู่นี้เลยอาจจะดูแบบ drop ลงไปหน่อยนึงแต่ความเก่งกาจก็อยู่ขั้นที่ค่อนข้างจะเก่งอยู่เนาะ เป็นตัวละครที่เลือดเยอะมากๆแล้วก็ฮิวได้แรงนะครับ มาลูฟี่ and ซันจิหกดาวกาชาหกปี rate สามเท่ามา ครั้งที่หนึ่ง จัดไปมา rate สามเท่ากาชาหกปี โหเงียบจังเว้ย <laughs> ไม่ถึงนะทำไมเงียบจังเลยอ่ะ เอ้ยดาวเดิลเรือลงหายทั้งหมดอ่ะ ไม่เป็นไรอาจจะเป็นแค่การหลอกก็ได้แอบใช่ไหมใช่ไหมดาวแอบใช่ไหมเรือแอบรถไฟแอบใช่ไหม มา แดงมาแดงแดงสามเท่ามาแดงแดงแดงเลยแดงสุโกสุโกสุโก อะไรเนี่ย rate สามเท่าจริงวะเนี่ย จริงเหรอ rate สามเท่า โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ซ้ำยับเลยเหรอ ตั้งแต่เริ่มเลยนะ โอ้ยมาหนึ่งปรับอารมณ์ก่อน มา ดีแปด ชุปเปอร์คุงเก้า โคล่าวันฮาโลวีนแล้วก็สิบ โบอาแฮงคล็อกแล้วก็สิบเอ็ด แดง อืม ชอปเปอร์คุงอีกแล้วร่างเดียวกันเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้คือร่างที่เป็นสี่ดาวนี่คือร่างห้าดาว มันก็ตัวเดียวกันแหละ อืมอืมอ่าครั้งที่สองครับครั้งที่สองนั้นจะได้นามิจังหรือเบสห้าดาวใหม่นะครับ โรเจอร์ไม่เอาแล้วนะโรเจอร์ไม่เอาแล้วขอเป็นซันจิ and ลูฟี่แล้วก็โอเด้ง โอเด้งซันจิลูฟี่แล้วก็ชูก้าสามตัวเนี้ยอยากได้มากๆลูฟี่ซันจิโอเด้งชูก้ามาสามตัวละครหกดาวที่โคตรอยากได้ มา ตั้งสมาธิ มา มาเลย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 มาแดงแดงแดงโอเคแดงมาแล้วมาแล้วมาแดงอีกมาดึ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 งโอเคใบใบเดียวไม่เป็นไรมามาขอช้านานๆมา จาทาชิงิจัง เอ็ก ไฮลูดิน ชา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  โรเจอร์อีกแล้ว บอกว่าไม่เอาโรเจอร์มีแล้ว ได้โรเจอร์เฉยเลยเว้ย ตอนที่เปิดกาชาโรเจอร์เปิดแทบตายก็จะได้ดูเปิดกาชานี้ไม่เอาโรเจอร์โรเจอร์ดันมา โอเด้งโอโรเจอร์เอาเพื่อนแกมาด้วยโอเด้งอ่ะ โอเด้งมาด้วยเข้าใจไหม แล้วก็ลูฟี่ซันจิมาด้วยนะนะโรเจอร์นะ ไหนๆท่านออกมาแล้วท่านก็ช่วยพารุ่นน้องพาเพื่อนท่านออกมาด้วยนะโรเจอร์นะ อย่าออกมาตัวเดียวนะโรเจอร์พาเพื่อนท่านออกมาด้วย แล้วก็การันตีนามิหรือเบสนะครับหนึ่งตัว โอเคได้นามิจัง โรเจอร์ออกเฉยเลยอะ โคตร โคตรโคตร โรเจอร์ออกเฉยเลยพนันเลยคนที่อยากได้โรเจอร์อยู่ไหนเห็นตรงเนี้ยกรี๊ด <laughs> คือผมมีแล้วไม่เอา อยากได้โอเด้งอะโรเจอร์นะท่านโรเจอร์นะราชาแห่งโจรสลัดนะ เอาเพื่อนท่านออกมาด้วยนะโอเด้งนะครับแล้วก็ลูกน้องท่านเอ้ยรุ่นน้องเออรุ่นน้องนะครับลูฟี่คุงอะนะแล้วก็ซันจิคุงที่เป็นร่างคู่นะ ออกมาด้วยนะ ครั้งที่สามครับการันตีใบแดง ตั้งสมาธิหาโอเด้ง ตั้งสมาธิ มา มาเลยมาเลยอะไรเนี่ยมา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 แน่มา มา แดงแดงแดงมาแดงแดงสุโกสุเกะโอเคอีกมาดึงอีกมาดึงอีกมาดึงโอ้อีกมาดึงอีกมาดึงอีกมาดึงโอเคมาสองใบสองใบมา มา โอเด้งมาลูฟี่แอสจิมาชูก้ามา มาเลลี่มาแล้วเลลี่โรเจอร์มาแล้วต่อไปโอเด้งนะหรือไม่ก็เลลี่นะเอาลูกศิษย์ของนายมาก็ได้นะ ลูฟี่คู่กันนะลูฟี่คู่กันนะ อ่ะนี่ไงพุดดิ้งมาแล้วพุดดิ้งมาแล้วพุดดิ้งเอาซันจิมาด้วยนะนะซันจินะ มาช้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 ามา เย้ เย้ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเว้ย มาจริงด้วยเย้ โอ้เสียงหาย มาแล้วครับลูฟี่แอนซันจิเย้ วู้ อารมณ์ดีเลย โอ้เป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยเหรอ ว้าวภาพเคลื่อนไหวด้วยอ๋อนี่ผมได้แบบหกดาวเลยนะ ไม่ต้องไปอัปเกรดเลยครับผมได้มาแบบหกดาวเลยแถมเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย <laughs> เย้ โอ้ คุ้ม อีกใบหนึ่งขอโอเด้ง <laughs> ยังหวังอยู่นะยังหวังอยู่นะนะโรเจอร์นะ ไหนๆท่านก็ออกมานะท่านช่วยพาเพื่อนของท่านนะโอเด้งนะโคซิกิโอเด้งมาด้วยนะ นะโอเด้งนะ โอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรผมจะไม่พูดเพราะเพราะผมได้ซันจิลูฟี่มาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ใบที่สิบอ่ะสิบเอ็ดใบนี้การันตีใบแดงนะครับ โคซิกิ โอเด้ง หรือไม่ก็ชูก้าชูก้าก็ได้นะ มา โอเด้งโอเด้ง ชูก้าเย้ ชูก้า เย้โอ้โคตรคุ้มเลยชูก้าด้วยขออภัยเสียงดังนะครับ <laughs> ขออภัยนะ มันดีใจจริงๆอะชูก้าเย้อยากได้วันหาชูก้าเนี่ย เย้ว้าวว้าว โอ้ <laughs> โอ้ขอแค่ก่อน เฮ้ย ดีใจ ดีใจมากๆดีใจจนสติหลุดเลยเนี่ยโอเคครับก็ ผมขอเปิดอีกครั้งเดียวพอนะครับพออีกครั้งหนึ่งมันเสียหนึ่งเพชรเนาะเปิดไปเหอะเสียแค่หนึ่งเพชรเอง ซึ่งถึงจะพูดว่าเปิดไปเหอะก็เหอะแต่ผมก็หวัง โคซึกิโอเด้งท่านโอเด้งนะ ท่านโอเด้งซามูไรในตำนานโคซึกิโอเด้ง มา มาปุ๊บปิด job perfect มากมา เอาไปกดผิด มานะโคสกิโอเด้งนะ โหตอนนี้ใจเต้นตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ย ท่านโอเด้งนะท่านโอเด้งท่านโคสิกิท่านสมุไรในตำนาน มา ท่านโอเด้ง ท่านโอเด้งมา ตั้งสมาธิ มา มา มาโอเด้ง โอเด้งแดงแดงแดงมาซุปเปอร์ไทยสีแดงมาซุปเปอร์ไทยสีแดงโอเด้งมาโคสิกิโอเด้งมา ท่านโอเด้งนะมาท่านโอเด้ง ท่านโอเด้ง โอมาแล้วลูฟี่ลูฟี่เป็นสีแดงถึงจะเก่าแต่เป็นสีแดงเพราะฉะนั้นโอเด้งมา ท่านต้องมา ราชาเนปจูนก็เป็นสีแดงโอเคโอเด้งต้องมาซุปเปอร์ไทยโอเด้งมาเลยมามาโอเด้งโอเด้งโอเด้ง โอเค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 ชูก้าอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร สองตัวก็ดี ชูก้าอีกแล้ว โอเคครับก็คิวเลอร์วันที่เจ็ด นามิจังเก้าสิบ แล้วก็สิบเอ็ดครับโอเคก็ไม่เป็นไรโอเด้งไม่ได้ไม่เป็นไรเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเปลี่ยนด้วยเหรอ โอ้หนวดขาว <laughs> นึกว่าโอเด้งจะมา <laughs> หนวดขาวสีฟ้านะครับก็เป็นตัวละครที่เหมือนกับตันหรือลูกเรือของสายกล้ามและก็ลูกศรได้อยู่เนาะ โอเคครับการเปิดกาชาเปิดไปทั้งหมดก็คือสี่ครั้งนะครับก็ได้มาแล้วลูฟี่แล้วก็ชูก้าค่อนข้างจะคุ้มโคตรเลยครับ เฮ้ยนานๆนานๆที่จะดวงดีเนาะ <laughs> นานๆจะดวงดีเนี่ย มาดูหน้าตากันหน่อยสิหน้าตาของเทพ ไหนวะนี่เลย นี่เลยนี่เลย
俺は信じられてる。
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณดวงขอบคุณมาไดแล้วก็ขอบคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วเจอกันในคลิปนะสวัสดีครับ